พยาบาลที่ติดหนี้หลักล้าน สู่แม่บ้านที่หาเงินได้ หกถึงเจ็ด หลักต่อเดือนแนนทำได้ยังไงเดี๋ยววันนี้จะแชร์ให้ฟังค่ะแนนเชื่อว่าเป็นกันทุกคนพอเข้าสู่วัยทำงาน หลายคนมักจะเจอปัญหาเหมือนกันคือหนี้อุปถัมภ์เอาจริงๆก็ไม่อยากจะโทษใครหรอกนะคะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วทางที่ดีก็คือต้องแก้เนาะตรงนี้เป็นจุดแรกเลยค่ะที่ทำให้แนนเริ่มศึกษาความรู้ด้านการเงิน อ่านหนังสือมาหลายเล่มมาก ฟังกูรูมาก็หลายคลิปแล้ว คือแนนไม่สามารถลดค่าใช้จ่ายอะไรอื่นได้อีกแล้วค่ะ ทางเดียวที่แนนจะทำได้ก็คือหาเงินเพิ่มแล้วตอนนั้นพอดีคือลาออกมาเลี้ยงลูกได้ไง อาชีพที่หนึ่ง สอง สามงอกเพิ่มขึ้นมาเกินไปนิดนึงคือบ้านแฟนแนนทำสวนกล้วยไม้มาประมาณ สามถึงสี่สิบ ปีได้แล้วเอาจริงๆก็ถือว่าค่อนข้างมั่นคงเลยเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาเลย ตอนนั้นก็เลยคิดว่าถ้าเราหารายได้ได้เพิ่มอีกหน่อย บวกกับรายได้แฟนที่มีอยู่แล้วภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวเราน่าจะไปไหวแต่ว่าสุดท้ายไม่ใช่ค่ะ ทุกคนตอนโควิดนี่คือหนักมาก ลูกค้าที่เคยส่งกล้วยไม้ขายให้ประจำหายไปเลย และนี่คือกล้วยไม้บางส่วนที่ต้องตัดทิ้งเพราะว่าไม่มีคนซื้อค่ะนั่นจะบอกว่าอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวนะคะ จริงๆอ่ะตัดทิ้งทุกวันตอนนั้นคือน้ำตาไหล
จ้า
แต่ว่าก็ต้องกัดฟันสู้ค่ะ ดูหน้าตาลูกชายแนนสิคะทะเล้นขนาดนี้ความเป็นแม่อย่างเรายอมให้ลำบากไหวเหรอช่วงนั้นยอมรับเลยว่าไถฟีดเยอะมาก จริงๆเป็นคนที่ไม่สนใจงานออนไลน์เลยเพราะว่าไม่ถนัดถ่ายรูปไม่ได้ทำคลิปไม่เป็นไม่กล้าพากย์เสียงแต่ว่าพอลองเข้าไปศึกษารายละเอียดอีกทีเฮ้ยมันน่าจะทำได้ดิถ้าเราฝึกฝนมากพอ ตั้งแต่นั้นมาแนนก็ให้เวลากับมันเยอะมากๆเลยค่ะแนนจะบอกว่าสิ่งที่ได้ตอบแทนกลับมาคือมันดีมาก อาชีพนายหน้าคืออาชีพที่ทำให้แนนสามารถหาเงินหลักแสนได้ต่อเดือน แล้วทุกคนเชื่อไหมเดือนที่พีคๆมากๆแนนหาได้หลักล้านเวอร์มาก เป็นงานที่เปลี่ยนชีวิตแนนไปเลยแนนเลือกเวลาทำงานได้
เลย
ได้อยู่กับลูกได้อยู่กับครอบครัวจริงๆคลิปเนี้ยวัตถุประสงค์คือแนนไม่ได้จะมาขิงอะไรนะแนนแค่อยากจะแชร์ให้เห็นในมุมมองว่าสิ่งที่เราจะทำอยู่นั้นเราจะถนัดหรือไม่ถนัดเลย
ได้ ครัว นะคะ ไม่
เราจะมีพื้นฐานมันมาก่อนหรือเปล่าทั้งหมดนี้มันไม่สำคัญเลยค่ะ
เลย เปล่า
ถ้าเราให้เวลามันมากพอ เชื่อว่าทุกคนทำได้เหมือนกัน ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะให้แนนเล่าเรื่องอะไรที่อัปเกรดชีวิตตัวเองได้
ใคร
ในส่วนของ
ใน
part อื่นๆที่แนนเคยทำมา ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับแม่บ้านอัปเกรด bye